กินข้าวแล้วเหรอ คนที่ไหนเนี่ย เขามาด้วยกันหรือเปล่า
นั่งฝั่งซ้ายก่อนครับสองแถวเมื่อกี้สองแถวแรกเมื่อกี้นั่งฝั่งซ้ายก่อน ครับนั่งฝั่งซ้ายพอฝั่งซ้ายที่นั่งไปก่อนจะได้ซ้ายมาขวา
สวัสดีครับ สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน
10 บาท
มื้อนี้
เรานั่งฮะถ้าเต็มแล้ว
บ่าวคูนอยู่ สกลนคร
เข้ามาใหม่นั่งให้เต็มแล้วก็
กำลังสิ
ข้ามมาฝั่งนี้เลย
กำลังสิขึ้นเที่ยวภู
เอากินข้าวคนสามคนข้าว
ภูอะไรนะ
มาจากระยองกันค่ะ
ผาแด่นบ่นี่นะ
วัดถ้ำผาแด่น
โอ้ ขึ้นเที่ยวถ้ำผาแด่น ถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนคร คนเยอะมาก คนหลายหลาย คนหลายพี่น้อง ตอนนี้กำลังเกียมขึ้น
อบรมวิปัสสนากรรมฐาน
ตอนนี้มาถึงแล้วถ้ำผาแด่น
เนาะแต่ว่ายังไม่ได้ดำเนินการก่อสร้าง ยังรอปัจจัยยังรอกำลังทรัพย์
นักท่องเที่ยวหลายหลาย
ถ้าไม่มีปัจจัย
อันนี้เขารอกลับเนี่ยเนาะ
แล้วนะคะ โครงการจะเลิศเลอ perfect แค่ไหนหาสร้างไม่ได้เป็นไปไม่ได้
อันนี้คือถ้ำผาแด่น
เป็นไปไม่ได้ มันจะต้องมีเงิน
จังหวัดสกลนคร เจ้า
มีเงินมีปัจจัยมีทุนทรัพย์ ตอนนี้กำลังนะคะเชิญชวนพี่น้องศรัทธาธรรม
สร้างจากต้นไม้เป็นต้น
ขอบคุณพี่น้องศรัทธาธรรม
อันนี้เป็นฮากไม้ที่แบบว่า มันอยู่ในนี่เลยบ่ โอ้โห ต้นไม้
แม้ว่าเมื่อวานนี้มันเป็นวันที่หลายคนได้
สวยงามมาก
แต่วันนี้เขาขอ
งามเว้ย งามอีหลี
กับสิ่งดีๆนะได้เริ่มต้นกับสิ่งดีๆได้มีเสบียงบุญติดตัวเพราะเราได้ทำบุญมีความโชคดี มีลาภมีวาสนามีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนมีเงินใช้ไม่ขาดมือสาธุนะคะด้วยบุญกุศลเนาะ
แกะสลักข้างใน เพราะไม้สวยงาม
ด้วย
เป็นพระพุทธรูป
อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติอายุยาวยั่งยืนนะคะไม่เอาถึง 10,000 ปีหรอกเอาแค่ประมาณสัก100 ปีก็พอเพียงแล้ว มีผิวพรรณ
คนหลาย คนหลาย
สายดังของทาง
ธรรมชาติสวยงามพี่น้อง ป๊าด
ถ้ำผาแด่น
นี่คือถ้ำผาแดน
เส้นนี้ค่ะยังรอ
ถ้ำผาแด่นเด้อครับ
ศรัทธาธรรมอยู่ตลอดนะคะ สาธุสาธุค่ะ อนุโมทนาบุญค่ะทั้งพี่น้อง กำลังจะเดินทางลงไปข้างล่าง
จะมี รอยแกะสลักไม้
ในวัดถ้ำผาแด่น
ที่งดงาม
เช้าบางท่าน
เห็นบ่พี่น้อง
ก็มาตอนเที่ยงตอนบ่ายๆเที่ยวชม
เป็นยังอยู่ถึงนี่ บ่
มีปัจจัยเนาะได้มีปัจจัยได้มีกำลังทรัพย์ในการที่จะบำรุงพุทธศาสนา เงินทอง
นี่จะเป็นแกะสลัก พระพุทธรูป ตามหินเด้อพี่น้อง
ไม่ได้มีเงินเดือนจากพวกเรา
เห็นบ่
ก็ไม่มีเงินเดือนแต่ก็เป็น
สวยงาม
จากการทำอาชีพต่างๆเนาะแต่ครูบาอาจารย์นี้นะคะจะไปประกอบอาชีพที่จะแลกมาด้วย เงินตรานี้ทำไม่ได้จะต้องอาศัย
จะเป็นแบบแกะสลักเลยเนาะ
จากคุณพ่อคุณแม่ มาช่วยกัน ขอบพระคุณนะคะที่ไม่ทิ้งวัดวาอารามนะยังมองเห็น วัดวาอารามได้เป็นการสร้างนะคะบารมี นะไม่เฉพาะวัดถ้ำผาแด่นเนาะ วัดที่อยู่ในหมู่บ้านเราในชุมชนเรา ถ้าเรามาวัดถ้ำผาแด่นเรียก
แกะสลัก พระพุทธรูปหินใหญ่นะพี่น้อง
ค่ะเพียงปัจจัยในการที่จะไปสร้างอาคารนะคะ
งดงาม
นะคะเรียนเชื่อได้ว่าไม่นานนะคะไม่นานเนาะ นะก็ ขอบคุณพี่น้องไว้ตั้งแต่ตอนนี้
อันนี้นักท่องเที่ยวเพิ่นมากราบไหว้
ศาลาได้แล้ว4 หลัง5 หลัง ตอนนี้โครงการใหญ่อีกโครงการหนึ่งคือสร้าง ศูนย์ปฏิบัติธรรมสร้างสำนักปฏิบัติธรรมเสร็จแน่นอน เราได้มาเข้าอบรมแน่นอนไปบุกรุกอุทยานนะคะจดทะเบียนถูกต้อง
ศาลาเย็น
ตามปรากฏในทะเบียนวัดนะคะของ
ร่มเย็นเป็นสุข อันนี้รูปปั้นพญาครุฑ
นะคะ มีพระอาจารย์ที่ถือธุดงควัตรวิปัสสนากรรมฐานสายป่า
พญาครุฑ
มาบำเพ็ญสมณธรรมที่วัดถ้ำผาแด่นนะคะตั้งแต่ปี 2400
อาจารย์ไม่ได้ไปโรงเรียนนะเป็นวันอย่างเอาวันพระ
20 รูปนะคะจำนวน20 รูปนะคะ
โอ้โหพญานาค
แรกนะคะรูปแรก
ขึ้นมาข้างบนเด้อ จุดชมวิวเด้อพี่น้อง
เห็นไหมทิวทัศน์
ทิวทัศน์
ทำบุญศรัทธา20 บาทจ้า
ข้างบน แนมไปจะเห็น ทางนั้นจะเป็นตัวเมือง
ไหว้พระขอพร
ท่าแร่
ขอโชคขอลาภได้ด้วยเจ้าตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา
พญานาคพี่น้อง
เชิญจะร่วมทำบุญจ้า ร่วมทำบุญบูชาดอกไม้ไหว้พระพุทธไตรราชาจ้า
พระพุทธไสสลาราชา ขึ้นเทิงบ่ขึ้นเทิงบุญบ่
มายืนตรงนี้
ฮะ
เดินมาทางนี้ เห็นไหมพญานาคตัวเขาอยู่ไหน ดูตัวพญานาคเขาอยู่ไหน
ขึ้นหยดเหรียญ ความสุขถูกหวย หายโรค ความรัก เลื่อนตำแหน่งร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวย งามงามงามพี่น้อง อันนี้คือถ้ำผาแด่นเด้อ ตอนนี้
นะครับเข้ามาเลยครับผู้ใดจะเปิดประตูโชคนะครับเข้ามาเลย
มา ที่พญาเต่างอย
10 บาท20 บาทก็ได้ครับร่วมบุญร่วมกุศลกับองค์พญาเต่างอย เพื่อพลังกุศลผลบุญครั้งนี้จะหนุนนำให้เราได้กลายเป็นมหาเศรษฐีคนใหม่บ้านท่านนะครับในงานบุญนี้แหละทุกครั้งที่องค์พญาเต่างอยกำหนดบุญขึ้นมาจะมีมหาเศรษฐีเกิดขึ้นมาใหม่ในประเทศไทยมากมายครับฉะนั้นวันนี้เป็นเวลาของเรานะครับที่เราจะได้มีโอกาสร่วมบุญกับองค์พญาเต่างอย
นี่คือพญาเต่างอยเด้อ
ในเส้นทางบุญนี้นะครับ
ที่จะจังหวัดสกลนคร นี่มาฮอดมาถึงแล้ว โอ้เสียงเพลงเลยจะติดลิขสิทธิ์เลย
สองมือเลย คุณอรไทยใจสว่างพี่น้องมาจาก จังหวัดลำปางเนาะ
อันนี้คือเป็นเครื่องจักสาน
เดี๋ยวตั้งใจเนาะ
เขาวางขาย
เดี๋ยวอาจารย์จะได้ประกอบพิธีอัญเชิญบารมีแห่งองค์พ่อปู่พระมหาพรหม ให้มาสถิตเสถียรยังไม้เท้าพรหมประกาศสิทธิ์เพื่อประกาศสิทธิ์ประสาทพรให้สายบุญสายศรัทธา ได้ตั้งจิตอธิษฐานที่ใดได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ สาธุสาธุนำเมตตาโมกรุณาพุทธบานีพระจิริจตุสัพพสตุวินาศสันโตสิทธิลาโภเดรัตลังสัพพสิทธิภวันตุเมสาธุเงินทองไหลหลั่งบานะชาเลติจากเงินน้อยกลายเป็นเงินร้อยเงินล้านกลายเป็นเงินถุงเงินถังไหลหลั่งก็บ้านเรือนชายของท่านไม่เกินเปิดดวงโภคทรัพย์รับเงินรับทองคุณอรไทยใจสว่าง17
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วเด้ อนี่คือพญาเต่างอย จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง
มาจากบ้านเลขที่ 17 ซอยวัดศรีปาชัย ปาชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง หยิบจับอะไรก็ขอให้กลายเป็นเงินเป็นทอง เนืองนองล้นหลาม เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในปีนี้และปีต่อไป ขอให้ท่านรวยรวยเฮงเฮง สาธุ พุทธังบังเกิดเปิดมหาบารมี ธัมมังบังเกิดเปิดดวงเศรษฐี สังฆังบังเกิดเปิดเส้นโชคลาภวาสนาที่ดี ข้าวของเงินทองโชคลาภไหลหลั่งเข้ามา มือซ้ายมือขวาของท่าน สิริโภคานามัสโย นะโมพุทธายะ อนากาโมนะเปตนัง อุอานะชาริติ ปสิทธิลาภามหาลาภัง พันตุโม ยัตโนยะ
ตอนนี้มาอยู่อุทยานบัว ดอกบัวพี่น้อง อุทยานดอกบัว อยู่สกลนคร งามหลายพี่น้อง ตอนนี้ดอกบัวมันยังบ่บานเทื่อเนาะ มันก็มีอยู่ตามดอกเนาะ มีหลายสายพันธุ์เลยพี่น้อง ถ้ามันบานแล้วมันจะเต็มหมดเลย มันจะมีหลายสีผสมกันงามพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นพญานาค พญานาคขาวเนาะ ตอนนี้กล้องบ่าวคูนต่อกับแสงตะเว็น มันก็อยากมัวๆ หน่อยหนึ่ง สาธุเด้อ ขอให้อยู่รอดปลอดภัย นี่คือพญานาค พญานาคขาว เพิ่นปกปักรักษาหนองบัว ตอนนี้มาฮอดหนองหานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือหนองหานตำนานผาแดงนางไอพี่น้อง กว้างสุดสายตาเลยพี่น้องเอ้ย นี่คือหนองลมเด้อ หนองลมหนองหาน จังหวัดสกลนคร พี่น้อง ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้วพี่น้อง ตะเว็นลอนหนองหาน ผาแดงนางไอ นี่แหละตำนานนางไอของอ้าย อันนี้ก็จะมีบ่อนนั่งชิวๆ พี่น้อง ກວ້າງ. อันหนองหานตำนานกระฮอกดอนเด้อพี่น้องเด้อ ผาแดงนางไอ อันนี้ก็จะเป็นจุดออกกำลังกายเขาเจ้า นี่เป็นบ่อนนั่งซิลๆ พี่น้อง
รู้ยังรักเธออยู่ แต่ไม่รู้จะห้ามยังไง ต้องปล่อยไปเพราะใจ
ตอนนี้เลาะแคมหนองหาน เลาะชมวิวหนองหาน ขี่รถอ้อมเลย บรรยากาศดีดีพี่น้อง หนองหาน ใส่บ่อนน่ะตัวดอน เกาะดอนตัวแม่ฮ้างแม่หม้าย อยู่พุ้นบ่ เอาตัวเห็นขมิมขมิมนะบ่
นั่นแหละ อยู่กลางน้ำนั่นน่ะ
โอ้
เกาะกลาง
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ตำนานกระฮอกดอนเด้อพี่น้อง ผาแดงนางไอ นางไอของอ้าย โอ้ เฮือน นปค คักหลาย คักหลาย พุ้นตะเว็น ตะเว็นมันกำลังสิตกดินแล้วพี่น้อง
หลังเทือกเขาภูพาน
นี่จะเป็นบริเวณหนองหานเบิดเลย กว้างพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งของหนองหานเนาะ กว้าง สุดแสงตาเลยพี่น้อง พี้ แม่นหมดเลย พี้ พี้ นี่แหละพี่น้อง ฟ้างามยามแลงใต้ทุ่งหนองหาน อ้ายนั่งเบิ่งฟ้า สวยสดงดงามพี่น้อง อันนี้จะเป็นสะพานย่างออกไปพุ้นเลย ไปเกาะดอนตะพุ้น โอ้ พี่น้อง ตำนาน เป็นเมืองหนึ่งเลยที่มันล่มเนาะ เอิ้นหนองลม หนองลม หนองหาน สุดยอด สุดยอด งามหลาย
สะพานตัวนี้ที่ถ่ายทำเพลงริมฝั่งหนองหานของมนต์แคน
มนต์แคนจะมาฮ้องเพลงอยู่นี่
เขามาถ่ายทำ
ถ่ายทำเฉยๆ ฮอดแล้วเด้อ หนองหานเด้อพี่น้อง ทางหลัง งามหลาย งามหลายพี่น้อง หนองหานตำนานผาแดงนางไอ่ กระฮอกดอนพี่น้อง ตัวนี้มันจะเป็นสะพานย่างออกไปชมหนองหานแบบว่าไกลๆ พี่น้อง ใกล้ๆ เลย ไปเบิ่งน้ำหนองหาน แต่ตอนนี้บ่าวคูนอยู่ริมหนองหานเด้อพี่น้อง
ครับ ครับผม ครับ ไปเนาะ
งามๆ พี่น้อง อันนี้จังหวัดสกลนคร หนองหาน ผู้คนก็มาย่างออกกำลังกายตอนแลง ยามแลงๆ เลยพี่น้อง โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี บ๊ายบาย